ขณะนี้ WANAKORN นะครับขี่มาวันนี้ไม่มีอะไรทำนะครับวันแรงงานนะแรงงานอย่างเราก็เลยออกมาทดลองหมวกทดลองอะไรกันหน่อยนะก็ <laughs> นั่งอยู่ข้างทางเพราะว่าจริงๆเมื่อกี้พี่ขี่มาแล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้หมวกอันเนี้ยนะ ถ้าในพิกัดเนี่ยขี่อยู่ในเมืองนะครับหรือว่าขี่อยู่ รอบๆเนี้ย มันเป็นหมวกที่ดีนะราคา 2,000 กว่าบาท แต่เดี๋ยววิธีที่ผมจะรีวิวหมวกไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวโดยการเปรียบเทียบกับหมวกยกคางแล้วกันนะเพราะว่าอันเนี้ยถ้าให้พูดเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันสู้หมวก เต็มใบไม่ได้นะครับแต่ว่าถามว่ามันใส่สบายไหมเนี่ยมันใส่สบายนะ ชิวไม่หลอกตานะครับไม่ คืออย่างนี้ดีกว่าสู้ลมได้ดีนะเสียงเนี่ยมีเสียงดังนะเพราะมันเปิดคางเรื่องความร้อนเนี่ยใส่คาอยู่เป็นชั่วโมงเนี่ย มันไม่ร้อนมากนะก็ เดี๋ยวเราเอาไปคุยกันในบ้านแล้วกันนะแต่ตอนนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ว่างนะออกมาแล้วเดี๋ยวก็จะ รีวิวนู่นคู่กับอันนู้น วงกลับเป็นกล้องหลังนี้ถ่ายให้วิดีโอดูหน่อยให้ดูหมวก มีสายซ้อนเรามาด้วยนะครับวันนี้เราซ้อนสายซ้อนหน้ามืดนะออกไปตรงแดดดิ <laughs> ไม่ออกไปตรงแดดกันอ่ะ <laughs> ก็จะบอกว่ามันเป็นหมวกอิตาลีนะ นี่เห็นเปล่า เฮ้ลายอะไรเนี่ยผมเขาเรียกอะไรนะ อันนี้สายซ้อนผมชอบนะเป็นคนเลือกลายให้ผม แค่นี้บ๊ายบาย ตึ้ง ตึ้งดึง <laughs> วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ เล่นกันซะหน่อยนะวันนี้ WANAKORN มีหมวกใหม่นะครับหมวก เปิดหน้านะ Open Face ปกติใส่แต่ยกคางนะ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะหลังจากเอาไปใส่ขี่มาเรียบร้อยนะครับว่าเฮ้ย หมวกเปิดหน้ากันเนี่ยที่เขาฮิตกันชอบใส่กันเนี่ย มันดีไหมดียังไงมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่า ด้วยความที่มันมีหลากหลายหลากยี่ห้อมากเลยนะครับแล้วก็ แพงจัดก็มีนะครับก็พวกอะไรโชเอ๋นะ 20,000 กว่าตามลายเลยนะแล้วก็ถูกก็มีก็1,000 กว่า นะ ก็เลยแบบเจตนาของเราที่จะใส่มันเนี่ยจะใส่ ยังไงนะ หลบกันซะหน่อย <laughs> จะใส่ตอนไหนก็คือถ้าออกไกลจริงๆนะ WANAKORN ก็จะใส่เต็มใบหรือยกคางอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนาที่จะใส่มันเนี่ยก็คือใส่อยู่ขี่แถวๆละแวกใกล้ๆบ้านนะครับก็คือไม่อยากจะเอาไอ้หมวก ใหญ่ๆนั้นไปนะเพราะว่าพอมันเปียกแล้วขี้เกียจมาทำความสะอาดอ่ะทีนี้ก็เลยว่าเอ้ยงั้นเราก็ต้องไม่มองแพงมากนะครับก็มองมาในราคาที่อยู่ในระดับ 2-3 พัน 1,000 ก็ได้นะก็ มานั่งดูว่า เราจะต้องมาดูตรงไหนบ้างเหมือนเดิมนะครับก็ ต้องดูด้วยความปลอดภัยก่อนนะอ่ะ แทนที่จะมารีวิวหมวกใบเดียวนะครับเหมือนเมื่อก่อนว่าวันนี้เดี๋ยว WANAKORN จะลองพูดเรื่องหมวก เปิดคางกับหมวกยกคางนะอันไหนมันดีกว่ากันวันนี้มีโฉนดเลยนะครับเพราะว่า มันมีรายละเอียดของมันอยู่นะอ่ะ <laughs> ใบที่เห็นเนี่ยเห็นนะ KYT นะครับ KYT อันนี้คืออะไร KYT ตัวนี้ เป็นรุ่น NFJ นะเป็นหมวก เปิดหน้าที่มีมานานละนะก็ ชอบอะ <laughs> ใส่ซ้อนเขาบอกชอบลายด้วยนะครับก็คือลายเจโรเม่มาเซียจริงๆเขามีหลายลายนะครับก็คือเขาเป็นสปอนเซอร์ให้นักแข่งแต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะมันเป็นรุ่นเต็มใบ ก็เลยเอาลองไปดูซิลองเอามาสวมใส่ดูซิว่า เฮ้ยมันได้ไหมผมก็ไปเลยนะที่ร้าน V Helmet ต้องการของเราอ่ะเดี๋ยวรูปไปดู โอเคต่อ คือจริงๆอ่ะผมไปลองอยู่หลายใบมากเลยนะครับก็วันนั้นเนี่ย ในหัวเนี่ยมี ซูสนะกับ KYT ก็เลยเพราะว่าราคาเนี่ยมันก็1,000 กว่าบาทกับอันเนี้ย2,000 กว่าบาท ว่าตกลงแล้วมันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเล่าตอนท้ายให้ฟังเลยนะว่าจริงๆเนี่ย ซูสเนี่ยในหลายๆรุ่นเลยนะครับที่ผมใส่เนี่ย ปรากฏว่าหัวผมกลมเห็นไหม มันใส่สบายนะครับเอาตรงๆเลยคือถ้าความรู้สึกผมเนี่ยใส่สบายกว่า KYT ตัวนี้อีก KYT ตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับหัวรีนะ แต่มีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งก็คือปกติผมใส่ XL ตลอดนะแต่ไอตัวเนี้ย ปีเนี้ยสีเนี้ยผมต้องใส่ L นะครับซึ่ง พอไปลอง รุ่นเดียวกันเนี่ยนะแต่เป็นอีกลายหนึ่งอีกสีหนึ่งเป็นปีใหม่เนี่ย ต้องใส่ XL ไซส์มันแปลกๆเหมือนกันนะมันก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะอะไรมันขึ้นอยู่กับภายในอ่ะทีนี้ก็มาว่า อ่ะแล้วมาอีกตัวเนี้ย KYT ตัวเนี้ยมันมีอะไรดีเปลือกหมวกมันก็เป็นรู้สึกจะเป็น เทอร์โมพลาสติกนะ เป็น <laughs> ก็พลาสติกอะนะไม่ใช่ ไฟเบอร์หรือไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์นะครับเป็น composite ก็คือเป็นเทอร์โมพลาสติกเคลือบเรซินแข็งอะไรว่าไปแล้วแต่สูตรนะครับผมจะไม่รีวิวละเอียดนะครับเพราะว่าคนรีวิวเยอะแล้วแถมหาอ่านง่ายมากนะ ก็ ผมลองใส่ดูนะครับก็ ดี นะ ทีนี้ไอ้เปลือกหมวกที่ว่าเมื่อกี้ มันก็ต้องมาดูว่ามันผ่านมาตรฐานความปลอดภัยอะไรบ้างนะก็มีนะ EEC นะครับ มอกแล้วก็ JISCCMR ก็คือเขาขายอยู่ในหลายประเทศ มันก็ต้องไปทดสอบในประเทศนั้นๆที่เอาไปขายเช่นจีนเช่น อะไรอะจิสก็ญี่ปุ่นนะครับ รวมถึงไทย DOT ก็คืออเมริกาแคนาดา DOT นี่ทดสอบด้วยน้ำหนักที่สูงนะครับ ก็คือมันผ่านนะครับความปลอดภัยที่ขายในประเทศแต่ มันไม่ได้ไปผ่านองค์กร ประเภท Sharp หรือ Snell เดี๋ยววันนี้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า Sharp กับ Snell ให้ลองไป search ดูนะว่าหมวกรุ่นไหนมันผ่าน Sharp กับ Snell บ้าง แล้วผ่านไปกี่ดาว ถ้า Snell เนี่ยมันจะได้ certificate ไหมนะ เดี๋ยวจะเข้าให้ดูแบบสั้นๆนะ อันนี้คือ4 นาทีแล้ว ทีนี้ปลูกปลอดภัยไหมก็อ้าวมันก็เป็นหมวกที่ปลอดภัยขายได้ในหลายประเทศมาก ก็คือแต่ละประเทศก็ยอมรับแล้วกันนะ <laughs> หนึ่งแล้วนะสวมใส่สบายไหม ผมบอกได้เลยว่ามันข้างในมันเนี่ยไม่ได้นุ่มสบายเท่า ผมก็เอาไปเทียบกับตัวแพงอีกอ่ะมันก็ไม่ถูกถูกไหมเท่าโจเอกนะเท่าชูเบิร์กหรือเท่าอะไรของผมนะแต่ว่ามันใส่สบายพอในพิกัดที่ผมขี่โอเคไหม <laughs> และอะไรอีก ร้อนไหมนะสวมใส่สบายก็ร้อนไหมไอ้อินใบนี้ค่อนข้างเย็นนะผมใส่แช่เป็นชั่วโมงได้เลยเดี๋ยวเอาคลิปไปดู ตึ้ง ขณะนี้เข้ามาวิ่งทางเล็กทางน้อยนะตอนนี้กำลังใส่หมวกมาหลาย 20-30 นาทีแล้วไม่มีอาการบีบหูบีบหัวนะครับ ก็วิ่งซอยเล็กเราก็เปิดหน้ากากวิ่งได้เลยนะแต่อย่าใส่แว่นดำนะครับ อย่างที่บอกมุมมองมันกว้าง มันขี่อย่างเงี้ยมันสบายพวกเปิดคางอ่ะ คือเจตนาซื้อมาใส่ขี่อยู่แถวนี้เลยนะครับเป็นหลัก เพราะมันสบายนะก็คือความเร็วก็ไม่น่าจะเกินเนี่ย60คือเป็นอย่างมากอะนะ แรงหน่อยก็ดีนะ แรงก็ดี โอเคต่อ ก็ใช้ได้เลยนะครับในราคานี้พิกัดนี้นะ แล้วมันดีไหมโอ้ผมบอกให้เลยนะครับเรื่องทัศนวิสัยเนี่ย มันดีกว่าหมวกเต็มใบเยอะเลยนะเต็มใบเนี่ยผมมองไม่เห็นเลขไมล์ไม่เห็นอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับพอใส่เข้าไปแล้วมันก็อยู่อย่างนี้มือตัวเอง <laughs> มองเห็น แต่ไอ้หมวกแบบนี้ผมขออนุญาตใส่แบบยังไม่ถอดแว่นเลยให้ดูด้วยเนี่ย แต่ไซส์มันจะรันแปลกๆหน่อยนะ เห็นไหม ใส่สบายนะครับ คือแต่มันไม่ได้นุ่มนวลนะแล้วแถมไอจุดวางหูจุดอะไรมันก็ <laughs> ไม่ค่อยตรงกับหัวผมนะเพราะว่าอันเนี้ยอยากได้ไง เห็นขี่สกูตเตอร์อ่ะดึงคิ้วไหมเนี่ยผมก็เลือก fitting นะครับหนึ่งก็คือ fitting มันต้องได้ด้วยนะว่าใส่ไปแล้วเนี่ยดึงคิ้วหันหมุนแล้วไม่หมุนนะครับดันหัวดันหน้าแล้วเนี่ยหมวกมันฟิตพอดีนี่ L นะครับ WANAKORN ใส่ทั้งที่หมวกใบนี้หัวรีและ WANAKORN หัวคมจัด นะครับสวมใส่ ได้ดีแต่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันไม่สุด ก็ ถ้าใส่สบายกว่าก็คือซูสนะผมเลยบอกว่าไอ้หมวกกันน็อกเนี่ยนะเอายังไงก็ตามสั่งออนไลน์มาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดความไม่พอดีเขาให้นะแก้มเนี่ยอ่ะชิวหน้านะ มันล็อกได้ด้วยนะมันจะล็อกอยู่ตรงนี้นะพอดึงชิวล็อกแล้วเนี่ยแน่นนะครับแต่เห็นไหม มันเปิดหมดนะครับแต่ว่าชินบาร์เนี่ย ไม่หลุดคางผมอะเป็นอันใช้ได้นะครับก็คือเขายอมให้เอานิ้วใส่ได้2นิ้วนะตามหลักการนะ เดี๋ยวพูดจะไม่ได้ยินเนี่ยมันก็ต้องรัดเข้าไปทีนี้ถ้าหมวกใส่ผิดนะก็คือหมวกตกเงี้ย รัดหัว สายละคาวจะมารัดคอนะครับอันนี้คือผิดนะ เดี๋ยวเอากลับก่อน อันนี้หูบิดเรียบร้อย เนี่ยมันไม่หลุดแสดงว่าล่วงลงไปเนี่ยหมวกต้องไม่หลุดนะครับแล้วก็ล้วงได้อยู่2นิ้ว เหลือที่นะครับแล้วก็พอจังหวะดึงขึ้นดึงลงคิ้วมันไปด้วยอันนี้คือสวมใส่ได้ถูกต้องอ่ะสวมใส่ถูกต้องและความปลอดภัยก็คือยอมรับการขายได้ทั้งประเทศเอ้ยหลายประเทศ เหมาะสมกับภูมิอากาศ ก็คือมันเย็นพอนะครับใส่อยู่ชั่วโมงหนึ่งได้แล้วก็ ไอ้หนาวนี่ผมก็ขี่อยู่แถวบ้านนะก็คงไม่ได้อะไรฝนเนี่ยไอ้ชิวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นฝ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ติดกันฝ้านะแต่ผมมีไอ้สเปรย์เคลือบเอาไว้เนี่ย ถามว่ามันจะเป็นฝ้าไหมเดี๋ยวลองดู เห็นนะ <laughs> โอ้ยต้องดึงด้านนี้นะครับ มันก็จะเป็นฝ้าได้นะครับก็ต้องเคลือบกันฝ้าไว้นะเสียงก็เปิดสักขนาดนี้ยังไงก็ดังนะเพราะว่าเอาไปลองขี่มาแล้วเนี่ย เสียงในกล้องเนี่ยลมดังพุบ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 เลยนะแต่หมวกอันเนี้ย ก็ดังนะแต่ว่าไม่ได้แบบโอ้โหดังสนั่นลั่นทุ่งแต่มันก็ดังของมันตามสไตล์หมวกเปิดหน้านะครับสู้ลมได้ดีเลยนะสู้ลมได้เพราะว่าลองขี่เนี่ยรถมันหมดอยู่ประมาณ120 ก้มหันได้ครบถ้วนนะครับก็โอเค เป็นหมวกที่ขี่อยู่แถวแถวบ้านเนี่ยในพิกัด 20-30 กิโลเนี่ยหรือเป็นหมวก city ตามที่ผู้ออกแบบเขาตั้งใจออกแบบนะผมไม่ได้พูดเรื่องภายใน lining cheek pad อะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามีคนรีวิวเยอะแล้ว ก็ เฮ้ยผมว่าเหมาะสมในราคา 2,000 กว่าบาทหาดีๆเนี่ยมี 2,600 ด้วยนะมีคนลดราคานะ ก็ใช้ได้นะครับถามว่าแนะนำหมวกเปิดหน้า Open Face ให้หน่อยได้ไหมครับอันนี้จะต้องถามตัวเองเลยนะครับว่าเจตนาจะเอาไปไกลไหมอย่างผมเนี่ยถ้าขี่ไกลเนี่ยผมไม่เอาไปนะเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเหตุเนี่ยตรงนี้มันมีเหตุได้เดี๋ยวผมจะให้ดู Sharp กับ Snell นะ Snell เนี่ยมีผ่านนะครับ Open Face เนี่ยมีผ่านเนี่ยมีของโชเอะบางรุ่น Arai บางรุ่นนะครับแล้วก็หมวก Beijing นะ BRS นะอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูตอนหลังนะครับ ก็ เขาดูที่เปลือกหมวกมันนะ Snell เนี่ยกระแทกหลายหนเพราะหมวกขับรถยนต์ของที่ Snell เขา test เนี่ยเขามาจากวงการรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะไม่มี shield ด้วยนะครับ Snell ก็จะมีหมวก Open Face ให้ดูเยอะนะฮะ ทีนี้พอเราเลือกเปลือกหมวกที่มีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับภายในเนี่ยใส่สวมสบายสำหรับคนหัวกลมโดยเฉพาะรุ่นนี้ได้ระดับหนึ่งเนี่ยถามว่าถ้าผมแนะนำได้ไหม KYT รุ่นนี้คำถามก็คืออันเมื่อกี้ว่าขี่ไปถึงไหนแล้วครับถ้าสมมุติอยู่ในเมืองเนี่ยผมว่าพอนะ คือขี่อยู่ในเมืองขี่อยู่อะไรเงี้ยถอดง่ายเปิดง่ายเห็นโอ้โหดูทัศนวิสัยเห็นยันนิ้วด้านข้างเนี่ย มันเป็นหมวกที่ เอาตรงอะใส่สบายกว่าหมวกเต็มใบแน่นอนนะถอดใส่ง่ายอากาศแถวนี้ก็ดูเย็นไม่ร้อนอบอยู่ตรงหน้านะ แต่ถ้าสมมุติคิดจะมีหมวกใบเดียวเนี่ยที่ทั้งขี่ในเมืองและออกนอกเมืองเนี่ยผมยังมองว่า มันไม่พอนะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเนี่ยไอ้คางที่เป็นเปิดเนี่ยผมก็เลย วันนี้คุยเรื่องหมวกอิตาลีนะ ขอเนี่ยแนะนำอะไรแบบนี้หน่อยอันนี้เป็นของสายซ้อนที่ผมเอามาวันนี้ผมจะลื้อนะครับเพราะว่าใบนี้ตกลงสายซ้อนผมก็ไม่ได้เอาออกทริปนะเพราะเวลาออกทริปเขาก็จะใส่พวกชูเบิร์กอะไรของเขาเขาถนัดกว่าอันเนี้ย ดูนะนี่หมวก S นะดูโฟมดิ โทษทีที่มันมืดนะแต่ขอบอกเลยว่าโฟมมันหนามากเหลือรูหัวเนี่ย เข้าไปขนาดนี้แล้วอะเหลือรูหัวอยู่นิดเดียวเองนะนี่หมวกไซส์ S นะครับยังหนักเลยนะ ตัวมันก็เป็นเทอร์โมพลาสติกเคลือบเรซินแข็งเหมือนกันนะครับหมวกอิตาลีทั้งคู่นะ AGV KYT แล้วเป็นสปอนเซอร์ MotoGP ทั้งคู่ <coughs> ใบเนี้ยผ่าน Sharp 4 ดาวด้วยนะ AGV Compact บอกโอ้โหพี่ราคามันผิดกันครึ่งๆไอ้นี่ซื้อตอนลดราคานะ ถ้าสมมุติตั้งใจซื้อบวกซื้ออะไรเนี่ยรอดูช่วงลดราคาปลายปีได้นะครับร้านหลายร้านเลยนะครับเอามาลดราคานี่เหลือ 2-3 พันเองผมบอกให้ใบเนี้ย 2,500 เองมั้ง อ้าวจริงๆ แล้วได้หมวก Sharp 4 ดาวนะ น้ำหนักมันเยอะ ภายในหนาเนี่ยภายไอ้คำที่ภายในหนาเนี่ยมันป้องกันแรงกระแทกได้ดีมันถึงได้ Sharp 4 ดาวนะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดให้ดูนะมันหมวกทรงสปอร์ตเลยเห็นไหม เนี่ยถามว่าใบเนี้ย กับใบเนี้ยอันไหนมันปลอดภัยกว่ากัน นะ ถ้าคิดจะมีหมวกใบเดียวนะผมก็ยังคงแนะนำให้ซื้อยกคางนะครับเพราะว่าเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ล็อก เนี่ยตอนเนี้ยไม่ตกแล้วมันก็จะกลายเป็นหมวกเปิดหน้าถูกไหม แต่หนักหัวนะ เนี่ยมันจะหนักๆหน่อยเพราะว่าเรายกไอ้ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็แว่นดำก็มี เห็นไหม ก็คือมันครบองค์ประกอบเดียวกันกับคล้ายๆหมวกเปิดคางแหละก็แค่มันยกคางแต่มันจะหนักหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเอาอันนี้มาเพราะมันมีผมมีสายซ้อนไอ้หมวกเปิดไอ้หมวกยกคางเนี่ยมีเยอะรุ่นเยอะเยอะยี่ห้อเลยนะครับ วิธีการหาเนี่ยก็ไปหาไอ้มาตรฐานที่มันขายในหลายหลายประเทศแล้วกัน อาจจะเป็นต้องมี DOT นะต้องมี ECE นะมอกเนี่ยขายในบ้านเรายังไงก็มีถ้ามี JAS คือขายในญี่ปุ่นนะครับ CCC ขายในประเทศจีน BRS นี่ขายในบราซิล เยอะไปพิมพ์เอามาตรฐานนะครับแล้วก็จะเจอ นะ ทีนี้ <laughs> ลืมอีแว่นเนี่ยไอ้นี่ก็มีแว่นนะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ ฟึบนี่ฟาดแว่นผมแล้วดังแป้งเลยเห็นไหม <laughs> ไอ้ตัวเนี้ยแว่นดำติดนะครับเพราะว่า ผมต้องใส่แว่นอีกอันนึงเลยแล้วก็ดันให้ชิดหน้าเนี่ยมันถึงจะปิดได้นะ เนี่ยรอดแต่ลงลึกนะครับลงลึกแตะจมูก <laughs> ลงลึกแตะจมูกกันเลยทีเดียวทีนี้แต่ถ้าเหม่อๆเนี่ยแว่นหน้ามันๆหน่อยแว่นหลุดเนี่ยแว่นมันจะชิดหน้าจัดนะครับรุ่นนี้แต่ผมก็ใส่แว่นพูดได้ทั้งวันเหมือนกันนะแต่แว่นมันชิดไปหน่อย นะโอเคกลับมาต่อ อันเนี้ยวัสดุก็คล้ายๆกันนะครับโฟม EPS ข้างในก็หลาย density เหมือนกันแต่ราคาถ้าซื้อราคาเต็มก็จะโดดไปอีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจะหาตอนช่วงที่เขาลดราคาได้นะครับก็ มีนะถ้าไม่ติดเรื่องมือสองเนี่ย หมวกมือสองใหม่ๆเยอะผมก็ซื้อนะครับมือสองมาใส่เวลาอยากรู้อยากลองเนี่ยผมก็ซื้อมาลองเลยนะครับบางทีก็ไปนั่งดูโอ้มือสองแทบไม่ได้ใส่ผมซื้อมาเลยนะครับหลายรุ่นเลยนะ ก็ นะเป็นหมวกที่ ผมบอกว่าเนอะ แนะนำอะว่าเป็นยกคางดีกว่าอ้าวในอีกตระกูลหนึ่งก็คือที่ผมเพิ่งรีวิวก็คือตระกูล เปิดคางนะเอ้ยเขาเรียกอะไรวะถอดคางนะถอดให้ดูมันก็ถอดไม่ยากไม่เย็นอะไร เห็นไหมมันก็กลายเป็นหมวก Open Face เช่นกันนะครับแต่รุ่นนี้ไม่มีชิวนะใช้ชิวดำ ปรากฏว่าอ้าวพี่มีใบนี้แล้วพี่มาซื้อใบนี้ทำไมไอ้นี่ลมมันเข้าตรงนี้นะ พอผมไปขี่เร็วๆจริงๆแล้วมันเหมือนมีลมเข้าเอาละลมมันไม่ทะมากแต่ทีนี้พอมันมืด เสร็จเลยนะครับมันไม่มีชิวใส่ให้ผมก็เลยไม่ได้เอาไปไหนก็เลยใบนี้ไว้ขี่ CT นะครับ CT 125อยู่แถวบ้าน เห็นไหมเขาเขียนเลยนะครับว่า ปึ๊บอ่านให้ฟัง does not protect chin from impact ก็คือไอ้คางที่ปิดเนี่ยมันไม่ได้ป้องกันตอนกระแทกนะครับคางตอนล้มลงไปนะเขาเขียนไว้แล้วชัดเจนนะครับจะไปฟ้องร้องเขาไม่ได้นะเพราะว่าหมวกมันออกแบบมาให้ใส่ดูมีฟังก์ชันเฉยๆแต่ว่าไม่ได้รองรับแรงกระแทกตอนล้มลงไปอีนี่มันจะหักนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ดูแล้วมันเป็นหมวก Open Face ได้นะครับใส่คางก็ดูเหมือนเต็มใบได้นะ พอดึงแว่นลงมาก็ดูเหมือนเป็นหมวกเต็มใบได้ มีใส่พริกใส่อะไรก็ดูออฟโรดได้เป็นหมวกดูอเนกประสงค์ดีผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับไปย้อนดูได้ แต่มันไม่ได้ปกป้องคางเราอันนี้ไม่ได้ปกป้องเลยนะครับคางก็คือล้มไปถ้าอย่างนี้ปั๊บก็คางแตกเลยนะครับอันนี้นะครับล็อกแล้วเนี่ยเอาไม่ลงเลยนะครับก็คือมันจะค้างอยู่อย่างนั้นต้องปลดล็อกก่อนนะพอปลดล็อกเสร็จเอาคางลงได้ ลงเสร็จเนี่ย Sharp test มาแล้วเนี่ยกระแทกแล้วคางไม่เปิด 100% นะครับกลไกเป็นเหล็กเห็นไหม ก็จะกลายเป็นหมวกเต็มใบดีๆนี่เองนะ มี แว่นดำให้เล่นด้วยนะครับแต่ว่าหนักนะครับใส่แล้วหัวใส่ซ้อนนี่หัวโตเลยนะครับ นะแต่ดูสปอร์ตน่าดูเลย AGV นะครับเป็นรุ่น AGV เป็นรุ่น Compact นะครับอันนี้เป็นรุ่น NFJ ส่วน MT นั่นรุ่น Street Fighter พูดขี้โม้มา16นาทีนะครับเดี๋ยวจะไปเปิด Sharp ให้ดูก็คืออยากจะมาเล่าให้ฟังว่าหมวก Open Face เนี่ย เขาออกแบบมาขี่ในเมืองนะครับเป็นหลักเป็น city เลยนะครับเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเลือกเอาไปใช้เนี่ยให้เหมาะให้สมเนี่ยก็คือขี่อยู่ในเมืองขี่อยู่ชานเมืองเนี่ยมันจะเหมาะสมมากเลยนะครับผมเนี่ยพอใส่ใบนี้แล้วเนี่ยชอบเลยนะครับเพราะว่าไปขี่อยู่ตามละแวกบ้านเนี่ยผม มันสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นใส่แบบนี้ก็ขี่ช้าระมัดระวังนะครับพอล้มลงไปเนี่ยถ้าจังหวะไม่ดีคางลงเนี่ยถ้าอย่างนี้ลงไม่เป็นไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเปลือกหมวกมันก็ผ่านการทดสอบมาหลายประเทศแต่ว่า พอคางลงไปนี้ก็เจ็บตัวแน่นอนนะครับใส่แบบนี้ แล้วพอเริ่มจะเร็วขึ้นมาหรือว่าเฮ้ยรถเยอะขึ้นมาเนี่ยชักลงมาปิดคางยังไงก็ปลอดภัยกว่าส่วนไอ้หมวกเสียบคางแบบรุ่น MT เนี่ยไอ้ตัวคางเนี่ยถ้ากลไกเป็นพลาสติกเนี่ยมันแปลว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้รับแรงกระแทกก็คือแค่มีไว้เฉยๆนะ ไปเลือกเอานะครับ อย่างเงี้ยมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะครับ ก็ใส่ทดสอบแล้วนะครับ สู้ลมสู้อะไรมันก็ได้ ถ้าเจตนาจะเอาไปขี่ไกลเนี่ยถามว่าผมว่ามันขี่ได้ไหมเนี่ยมันขี่ได้ แต่ถามว่ามันปลอดภัยอันไหนปลอดภัยกว่า ก็คงต้องบอกว่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ Sharp Test ให้ดูว่าจุด Impact ตรงไหนคือจุดเสี่ยงนะครับ แล้วก็เข้าไปดู Snell List ให้ดูแต่ไม่นั่ง <laughs> อธิบายนะว่ามันทดสอบอะไรบ้าง เพราะเดี๋ยวจะยาวยืดเลยนะ <laughs>
วันนี้มา เล่าให้ฟังนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะว่าที่จะเข้า ผล Sharp Test ให้ดูนะครับ แล้วก็ Snell นะ อันนี้คือหมวก KYT ที่ว่านะ ที่เขาบอกว่าผ่าน ECE GCCN อย่างที่เล่านะครับ ส่วน AGV นะ อันนี้ก็คือ AGV ผมก็เข้าเว็บมั่วซั่วไปเรื่อยนะครับ ผ่านนะ ECE dot หรือว่าอะไรนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ผลของ Sharp เราพิมพ์ไปที่นี่นะครับ Sharp พิมพ์ถ้าสมมุติจะเข้า อ่ะ ผมเข้า Google ให้ดู พิมพ์ว่า Sharp SH Helmet นี่ Sharp Helmet Rating นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยในหน้าของ Sharp เห็นไหม นะพอเราคลิกเข้าไปนะ ก็จะเจอหน้านี้ พอเจอหน้านี้เนี่ยเราอยากจะรู้อะไร เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เช่นนะ อยากรู้ว่าหมวก AGV นะ รุ่น Compact เป็นยังไง เห็นปะ ป้า มันได้ Sharp 4 ดาว เห็นปะ AGV Compact คลิกเข้าไปเลย มีการ test อะไร เห็นไหม ถามว่าทำไมได้ 4 ดาว เห็นไหมครับ สีเหลืองนี่เขายอมรับว่าเป็น 5 ดาวเลยนะ เหลืองเขียวนะ แต่เขาจะออกส้มๆตรงข้างๆนะหมวกที่ได้ 3 ดาวตรงนี้อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ ทีนี้ใน Sharp ที่เขา test กันเนี่ย เราเข้าไปที่ Sharp Testing Sharp Testing เนี่ยก็จะมีการ test เขาก็บอกว่า test ยังไง แต่ผมที่ผมบอกนะไม่อธิบายว่าจะ test ที่ความเร็วอย่างนี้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  แต่เขาจะกำหนดโซนในการคำนวณเห็นไหม Impact Zone ที่เราจะต้องดูว่า เฮ้ยมันควรจะเขียวทั้งหมด พวกที่ได้ Sharp 5 ดาวนะ อาจจะมีเหลืองบ้างนะครับ เหลืองนะดูจากมุมตรงนี้ ก็คือ Sharp Test เนี่ย ถ้า green เนี่ยเขาบอกว่าโอ้ทดสอบได้เหนือ ECE 2 2205 เห็นไหม Yellow เนี่ยก็ยังยอมรับใน rate 5 ดาวที่ผมบอกนะครับ ด้วยความเร็วต่างๆกันไป แต่พอสีเนี่ยที่มันเปลี่ยนเป็นสี เช่นน้ำตาลแดงดำเนี่ย แรงที่เข้ามากระทบต่อสมองเนี่ยมันเริ่มมาก Sharp นี่ก็จะ test ว่า ไม่ได้ test แข็งอย่างเดียวนะเขาจะ test ว่า ไอ้สีเนี่ยมันคือแรงที่ส่งผลกระทบต่อสมองหลังจากที่การ test แบบกระแทกลงมาแล้วเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอกลับไปที่ไม่ต้องกลับเลยก็ได้นะครับ เช่น เนี่ยเราอยากรู้ว่าหมวก 5 ดาว Sharp 5 ดาวที่เป็นประเทศ System Helmet ก็คือพวกหมวก ยกคางทั้งหลายแหล่เนี่ย มันมีบ้างไหม มีนะครับ เนี่ย Carlsberg Duke เห็นไหม Duke 1 Duke 2เนี่ย Shark Evoline เนี่ย3ผ่าน Sharp 5 ดาวเลยนะครับ แต่ว่าถ้ากระแทก หลักเปอร์เซ็นต์นะครับ ปากเปิดนะครับ 50% เข้าใจนะว่า อ๋อเขาก็ดูกันอย่างนี้เองบอกราคาบอกไซส์ให้เสร็จสรรพนะครับ อย่างของเมื่อกี้ที่ให้ดูของ AGV Compact อะ หมวกไม่เปิด 100%เลยนะ เสร็จไปหนึ่งนะครับ อันนี้ของ Sharp นะครับ ต่อไป คือเราอยากรู้หมวกรุ่นไหน ถ้าเขาส่งมา test เนี่ย มันจะมีสกอร์บอกไว้ให้ว่าได้ rate เท่าไหร่ ลองดูเล่นๆก็ได้ ขออีกสักหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆเปิดเข้ามาให้ดูแล้วอา Schuberth ที่ผมใส่ นะครับ System Helmet ดาวไม่ต้องนะครับ เห็นปะ Schuberth C3 C4 E1 เนี่ย ปากไม่เปิด 100%แต่ได้แค่ 3 ดาว ถามว่า ไอ้ C4 ที่ผมใส่เนี่ยได้ 3 ดาวเองเนี่ยมันมาเจ๊งตรงไหน นี่มันมาเจ๊งข้างเนี่ย เห็นไหม โอเคเนาะมันก็เลยได้ 3 ดาว โอเค อ่ะทีนี้ของ Snell Snell เนี่ยมันจะต้อง search นะครับ มี 2015 M 2020D ก็มันก็จะ search เดี๋ยวเขาจะบอกนะว่าหมวกที่เรา search เนี่ย search ยังไง Snell เนี่ยถ้าใครได้ Snell เนี่ยถือว่าเป็นหมวกที่แข็งเลยนะครับ อ่ะ ผมลอง search หมวก Open Face คลิกดูตามเลยนะครับของ นะมันจะมีหลายอย่างนะครับของ Snell ของรถยนต์ของจักรยานของ คาร์ทก็คือรถโกคาร์ทนะเราก็เลือกของ moto ลองดู Open Face ของ moto ใครได้ Snell บ้าง มันก็จะเหลือแต่ Arai เห็นไหม พวกแรมนะครับ Arai RAM เนี่ยจะได้ Snell นะ เบจิงโชเอะรุ่น RJ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผม search ว่าเอ แล้วถ้านะผมไม่เลือก Open Face เลยเอาเลือกเฉพาะของมอเตอร์ไซค์เนี่ยของ KYT มีไหม ดูช้าๆตามนะครับ อ้าว A B C D E F G H I J J แล้ว L แสดงว่า KYT ไม่เคยส่งมาทดสอบนะ ผมก็เลยบอก อ้าว แล้วที่ใครต่อใครเอาไปโฆษณาว่า KYT รุ่น NFJ ได้ Snell นี่ผมว่าไม่น่าใช่นะครับผม <laughs> ตอนแรกผมเห็นแล้วดีใจเลย ผมว่าเขาน่าจะก๊อปผิดมานะเนี่ย น่าจะก๊อปไอ้กลุ่มนี้มาเนี่ย แล้วติดคำว่า shelf แล้วบอกว่า Snell มาด้วยนะ <laughs> อันนี้ WANAKORN สันนิษฐานเอาเองนะครับ เพราะว่าถ้าได้ Snell เนี่ย KYJ จะต้องKYT จะต้องเขียนตรงนี้แล้วว่าได้ Snell นะครับ Snell เนี่ยเป็นอะไรที่อวดได้นะครับ มันจะทำให้หมวกขายดี เห็นไหมแล้วถ้าไม่ใช่ Open Face ล่ะ เป็นหมวกอะไรก็ได้เนี่ย Full Face เนี่ย Full Face เอายี่ห้ออะไรล่ะ ที่ได้ Snell เนี่ย อะไรก็ได้นะครับ Shoei ก็ได้นะ อ่ะผมดู Shoei เห็นไหม Shoei ก็ได้หลายรุ่นนะครับ พวกนี้ต้องไปเทียบนะครับ พวก X14 เห็นไหม X14 VRF ก็คือถ้าเขาส่งมา test เนี่ยก็จะได้นะครับ ป้ายสัญลักษณ์ที่เขียนว่า Snell ข้างหลังนะ ไม่รู้ผมมีรูปมาให้ดูหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะ มันจะเขียน Snell อยู่ข้างหลังเลยอ้าวโดยสรุปนะครับก่อนที่จะจบก็คือเราสามารถจะเช็ค Snell list ได้นะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Snell นะ ก็พิมพ์ Snell เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาให้เองนะ Snell Test ก็แล้วก็มาเลือกฟิลเตอร์ดูตรงนี้ว่าหมวกที่เราสนใจเนี่ยมีได้ Snell ไหมนะครับ ก็จะเช็คได้ถ้าได้ Snell ได้ Sharp นะ อย่างนี้เช่น อันนี้ Schuberg ได้ 3 ดาวเนี่ย ก็ยังถือว่าดีนะครับ 4 ดาวคือดีเยี่ยม 5 ดาวคือดีเยี่ยมนะครับ 4 ดาวคือดีมาก โอเคนะ อ่ะ สรุปบิดจบของวันนี้ก็อย่างนี้แล้วกันว่าถ้าใครมาบอกหมวกว่าได้ Sharp ก็มาเช็คได้ ใครมาบอกว่าเอ้ยหมวกอันนี้มี Snell ก็มาเช็คได้ หมวกที่ได้ 2 อันนี้ ก็คือหมวกที่ได้มาตรฐานมากกว่าแต่ละประเทศที่เขาไป test เอาเองนะครับ อย่าง Snell เนี่ย ลืม <laughs> Helmet Certificate Testing Procedure เนี่ยเขาก็มีขั้นตอนการ test ที่ใครมีเวลาก็ลองนั่งอ่านดูเลยนะครับว่า Impact Test ก็ test ยังไงนะครับนะ Dynamic ก็คือกลิ้งเกลิ้ง roll off ก็คือกลิ้งนะครับ shin bar หลุดไม่หลุดนะครับ test เจาะเนี่ย penetration test เนี่ย test เจาะลงมาหมวก Snell คือหมวกที่แข็งนะครับรองรับแรงกระแทกได้หลายหน โอเค สรุปปิดจบก็ตามนี้นะครับ